ทุกคนวันนี้มีส่งมอบรถ1คันเป็นรุ่นยอดนิยมเลย ไปดูกันเลย
นี่
เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ X Series Space Cab นี้ราคาย่อมเยาแล้วก็สวยมากเวอร์
X รุ่น รุ่นนี้เขามีชุดสเกิร์ตมาให้จากโรงงานเลย
กระจังหน้าเป็นแบบ Double Dimension สีดำตัดแดง ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อม Multifunctional Daylight ฝากระโปรงด้านหน้าตกแต่งด้วยสติกเกอร์
ไฟ
เป็นเอกลักษณ์ของ X Series เลยนะคะโลโก้
โล
Isuzu สีแดง มีเฉพาะ X Series เท่านั้น ตัวล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 ขนาดยาง 215 70 R16 โลโก้ X Series สีดำด้านข้างสัญลักษณ์
แดง
X Series แบบนูนรวมๆแล้วมีเสน่ห์ใช่ไหมล่ะ
ดู
ลูกค้าชอบติดกันสาดแถมด้วยไหมคะพี่
กัน
แถมจ้า แถมให้ทุกคันเลยดูในห้องโดยสารกันบ้างมาก็รู้เลยว่าเป็น
พาไป เปิด
X Series ภายในตกแต่งด้วยสีดำแดง
ภาย
สไตล์ X Series มองข้างปรับไฟฟ้า
กระจกลี่
พร้อมเซ็นทรัลล็อกนั่งสไตล์สปอร์ต
เบาะ
คล้ายๆเบาะ bucket seat เลยนะเพื่อนๆหัวหมอนปักด้วยสัญลักษณ์
ตรง
X Series สีแดงตัดกับสีดำของเบาะ พวงมาลัย multifunction พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu สีแดง พิเศษสุดคูปองส่วนลดค่าอะไหล่ในการเข้าศูนย์สูงสุดถึง 6,000 บาท ไฟท้าย Duosonic เป็นแบบ LED สวยมากๆเลยค่ะ โลโก้ Isuzu ด้านหลังก็เป็นสีแดงด้วยนะคะ กล้องมองภาพขณะถอยจอด built-in กับมือจับท้ายก็มีสติกเกอร์คาดสไตล์
ฝา ส
X Series คันนี้เป็นสีพิเศษ สีเทา Iray Grey ที่ทุกคนเรียกว่าสีเทาแลมโบนั่นแหละค่ะ
เทค
ต้องมาดูตัวจริงสวยมาก คันนี้นะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 740,000 บาท
คันนี้พี่เอจัดโปรดาวอยู่ที่ 19,900 บาท
โปรดีๆยังมีอีกเยอะ กดหัวใจ กดติดตามไว้นะคะ